นี่ทุกคนอยากให้ดูขนมเจ้านี้ แต่ละอย่างคือน่ากินมาก ขนมปังเกลือที่เป็นกระแสอยู่นะฮะ เจ้านี้คือมีไส้ให้เลือกเยอะสุดๆ และคือเขาอบจากเตามาใหม่ๆ แบบนี้กลิ่นหอมมากแม่
ใช่ คือตอนนี้มีที่พัทยาแล้วไม่ต้องไปไกลแล้ว
เขาจะมาตัวอ้วนๆเป่งๆแบบนี้เลยทุกคน น่ากินมาก
แล้วอบมาร้อนๆแบบนี้นะ ให้ฟังเสียง อุ๊ย อุ๊ย เห็นไหม
กรอบมาก
กรอบมากนี่ดู
นี่ให้ดู texture ข้างในเขานะฮะ เขาจะเป็นขนมปังนุ่มๆยืดๆแบบนี้เลย
ใช่ ฟังเสียง
กรอบมาก
เธอแล้วดูความนุ่มดึงๆ ให้ฟังเสียงนะ
โอ้โห ขนมปังเกลือ
ข้างนอกคือกรอบมาก
ดูความยืดดิ
ความยืด
เห็นปะบอกก่อนนะฮะ ร้านที่เรามานี่เขาจะชื่อ Sunny Brew ทุกคนจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบางละมุงฮะนี่ติดถนนสุขุมวิทเลยหาง่ายๆ
ใช่ อันนี้จะเป็นสังขยาใบเตยนะ ยังไม่เคยกินเลยนี่ เดี๋ยวบีให้ดู
โอ้ยข้างล่างคือกรอบมาก
โอ้โหเธอไส้มันปิ้นข้างบนนี่ไง
อ๋อเขาเป็นไส้ข้างในเหรอ
อุ๊ย ดูโอ้โห
โอ้ย เขาเป็นไส้สังขยาข้างในเลยทุกคนนี่เห็นไหมสังขยา คือกลิ่นพุ่งออกมาเลยนะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะ และตัวนี้ที่แม่เลือกมาก็คือจะเป็นซุปทัฟเฟิลมาให้ด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่ แต่ตัวชิโอปังเขาจะเป็นตัว plain นะ
โอ้โหดูฟังเสียง
เนี่ยเธอดูความกรอบของเขา ขอจิ้มไปเลยซุปทัฟเฟิลคือกลิ่นหอมมาก
โอ้โห ให้ดูใกล้ๆนะฮะ นี่ texture ซุปทัฟเฟิลฮะ ไปฮะ
เธออันนี้เขากินเป็น feel ของคาว กลิ่นทัฟเฟิลคือหอมเตะจมูกขึ้นมาเลย
กินกับชิโอปังกรอบๆเนาะ
ใช่เธอเค็มๆมันๆแล้วก็หอมทัฟเฟิล
ดูฮะนี่ ตัวนี้พี่เขาบอกที่ร้านก็ขายดีเนาะแม่เนาะ เป็นมัทฉะไหมแม่ มัทฉะสตรอเบอรี่
เป็นมัทฉะสตรอเบอรี่นี
โอ้โห
่
ดูฮะ
ดูความสตรอเบอรี่แดงฉ่ำตัดกับสีเขียวมัทฉะเป็นไง
แบบนี้ฮะ
มา
ไปลองกัดสิ ชิ้นหนึ่งไม่ได้ชิ้นเล็กๆนะแม่บอกก่อนนะ คือเขาให้ไส้มาเต็มไส้จริงๆนะนี่
ดู
ข้างในคือไส้ทั้งนั้นเลยบีบให้ดูกันแบบเรียวๆ ดูเห็นไหมฮะ
เมื่อกี้กัดยังไม่โดนสตรอเบอรี่เลย ขอลองอ่ะ มันจะมีความเปรี้ยวตัดกับแบบรสชาติของมัทฉะขมๆนิดนึงอ่ะ
เหรอ ทิชชู่ก่อนแม่ทิชชู่ก่อนตอนเนี้ย
อันนี้เธอสั่งมันเป็นอะไรอ่ะไส้มะพร้าวเหรอ
ไส้มะพร้าวไส้มะพร้าวพี่อยากลอง
โอ้นี่
ข้างในก็เป็นไส้มะพร้าวนะพี่ก็บอกโอ้โห
โอ้นี่ไงเป็นครีมมะพร้าว
ดูฮะ โอ้โหดูชิ้นหนึ่งดิ
อันนี้ก็คือเป็นความแบบไทยๆหน่อยมันจะหอมมะพร้าวขึ้นมาเลย
ใหญ่มาก โอ้โหดู
ความครีมฉ่ำๆ
texture โอ้โห นี่จะบอกว่าหน้านี้นะฮะคนเลือกเยอะมากวางไว้แป๊บเดียวคือหมดแล้วนี่เราได้มาชิ้นหนึ่งนะ
ใช่อันนี้จะเป็นเนยกระเทียมครีมชีสดูเขาโรยชีสมาข้างบนด้วย
แบบนี้นะฮะไปลองดูสิ กรอบมาก
แล้วเธอดูไส้ข้างในเห็นไหม
เขาจะเป็นครีมชีสนะทุกคนอันนี้นะ
ใช่มันจะออกแบบหวานๆเค็มๆนิดนึง อืม
โอ้โหความแป้งข้างในเขาจะนุ่มๆ
อืม
texture ด้านนอกกรอบๆไส้ปิ้นๆแบบนี้
อืมดู
<laughs> ให้ดูแบบ real เลย real จัดเลย
คือปิ้นแท้ นี่อยากให้ดูไส้พิสตาชิโอเขาคือน่ากินมาก
โอ้โหเสียง
เขาจะเป็นพิสตาชิโอราสเบอร์รี่
เอา
อืม อืมคือมันจะมีความมันของถั่วตัดกับแบบเปรี้ยวๆของราสเบอร์รี่อ่ะ ชอบอันนี้มากแล้วสองอันนี้ก็คืออยากลองมากจะเป็นครีมข้าวโพดนะกับ choco banana
โอ้ดูเสียง แม่
ความไส้ของครีมข้าวโพดเป็นไง
เอ้ยข้างในเขาจะมีครีมข้าวโพดด้วยแม่เขาเป็นข้าวโพดเป็นเม็ดๆเลย
ใช่แล้วข้าวโพดมาเป็นเม็ดๆขอลองของเธอหน่อยเป็น choco banana นะ
อันนี้จะออกนุ่มๆอ่ะ
เธอทุกอันของเขาก็คือมีไส้หมดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ของเราเช็คบิลมาให้ดูนะฮะทั้งหมดบนโต๊ะเราก็ประมาณนี้นะครับใครอยากรู้ราคาขนมตัวไหนก็แคปเอานะก็ตัวไอ original เนี่ย65 บาทนะทุกคนที่เหลือก็แล้วแต่หน้าแล้วแต่ไส้นะฮะนี่ประมาณนี้
ใครอยากตามมาเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ร้านเขาหาง่ายๆเลยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบางละมุงนะเปิดตั้งแต่8โมงถึง6โมงเย็นเลยแนะนำว่าชิโอปังคือเด็ดจริงให้สั่งจองก่อนเพราะว่าของเขาแบบหมดเร็วมากมาปุ๊บปุ๊บหมดมาปุ๊บปุ๊บหมดนี่ดูสตรอเบอรี่ปิดท้ายไปค่ะ
ใช่ สตรอเบอรี่ เอาไปแม่จ๋า โอ้โหกรอบ
แล้วดูความไส้ดูความไส้ก่อนจ้ะ
ความกรอบคือ โอ้โหดู
ไม่กล้าบีบเยอะเสียดาย
<laughs> เออหมดเลยทีนี้ <laughs>
<laughs>